ต่อไปเป็นการบันทึกรายการของวันที่ 31 มกราคม ข้อ 5 ทำการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิ ให้เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กด Workflow เลือกปิดบัญชี สมุดรายวัน เราจะใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเค ให้ทำการเพิ่มรายการ กด F3 เพิ่ม ให้เปลี่ยนวันที่ลงบัญชีเป็น 31/01/59 ทางโปรแกรมจะขึ้นว่าวันที่นี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้คือ Type C รายการปิดบัญชี หรือ Type D รายการปรับปรุงบัญชีหลังปิดบัญชี ให้กดโอเคนะคะ ในช่อง Type นี้เราจะใส่ตัว C ค่ะ ทางรายการจะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ในที่นี้คือเดือน 01/2559 ซึ่งถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดโอเค ทางโปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีให้อะไรให้บ้าง ให้เลือกปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะดึงรายการบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายมาและปิดบัญชีให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือยอดรายการต่างๆนะคะ รายการที่ 13 คือบัญชีกำไรสุทธิประจำปี ยอดฝั่งเดบิต 33,414.75 ซึ่งหมายความว่าขาดทุนอยู่ 33,414.75 นะคะ เสร็จแล้วให้กด F10 บันทึกค่ะ ทางโปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข Virtual ให้ไหม ให้กด Yes นะคะ Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ จะขึ้นรายการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายไปบัญชีกำไรขาดทุนแล้วนะคะ Escape ออกค่ะ Cancel เท่านี้การบันทึกรายการค้าวันที่ 31 ข้อ 5 ทำการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ